สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สองสามวันแล้วนะคะ ที่เรา ได้ไปติดตามข่าวเนาะก็พูดถึงนะคะยูทูบเบอร์สายลุงป้านี่แหละค่ะ แล้วก็คน ต่างคนก็ต่างบอกอยู่กับลุงกับป้ากันนี่แหละค่ะ แต่ว่ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ มีมีปากเสียงหรือว่าไม่พอใจกันบางสิ่งบางอย่างและก็ออกมาตอบโต้กันนะคะ ในในในทุกๆวันนี้เนาะนะคะ สิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ ไปติดตามมาเนาะ ให้กำลังใจนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบ ไปแขวนหรือไปว่าผู้อื่น หรือพูดอะไรในในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริง และก็ ไปพูดอยากจะกลั่นแกล้งผู้อื่นเนี้ยควรจะหยุดสิ่งนั้นค่ะนะคะ เพราะ เราที่ติดตามอยู่เนี่ยเราเห็นทุกคนแล้วค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วถ้า มันมีการพูดออกมาใช่ไหมคะว่า ในในเกี่ยวกับกาแฟนี้ด้วยนะคะ คือต้นเรื่องมันมาจากกาแฟนะคะ ก็มีปากเสียงกัน คือมีการ เออคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยความคิดของใคร นี่ของใคร เอาไปเป็นของเรา เอาไปเป็นของเขา คือ ทั้งทั้งที่ ใครคิดก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งเดียวก็คือ มีผลประโยชน์ให้ลุงป้า คือต่างคนต่างมีความคิดที่อยากจะช่วยเหลือลุงป้าในด้านการสนับสนุนกาแฟใช่ไหมคะทุกคนในสิ่งที่มาเริ่มจะติดตามมานะคะ ก็คือทุกคน ต่างก็ พูดในด้านที่อยากจะช่วยเหลือลุงป้าโดยการสนับสนุนกาแฟนี่แหละค่ะ แต่ทำไปทำมา ก็มีการพูด หรือคอมเมนต์คุยกันว่า นี่มันความคิดของคนนี้นะ เอาไปดื้อๆเอาไปทำเอาหน้าอะไรประมาณนี้ มันก็เลยการเกิดการตอบโต้โต้เถียงกันไปมานะคะ ส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ คือใครคิดใครทำจะทำเหมือนกันคิดเหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะ ในส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ก็คือทุกคนต่างหวังดีให้ลุงป้านะคะ ทุกคนต่างหวังดีให้ลุงป้านะคะ ไม่ว่าคำพูดนั้นจะอยู่จากคนไหนฝั่งไหนก็คือทุกคนหวังดีกับลุงป้า แต่พอพูดไปพูดมาไม่เข้าใจกันก็มีคำพูดที่ กระทบกันและแขวนกันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ เอาคนนี้ไปพูด เอาคนนี้ไปด่า เอาคนนี้แล้วก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็มีการพูดว่าถ้า เราไปล่อซื้อก็คือเหมือนกับ การที่เราจะไปสั่งอะไรสักอย่าง แต่เราไม่ทำตามในสิ่งที่เราพูดอะไรอย่างนี้ มันไม่ดีก็ไม่อยากให้ไปทำนะคะ เพราะว่าบางที สิ่งที่เราไปทำนะบางทีมันเป็นการกลั่นแกล้งผู้อื่นเขาก็ไม่อยากให้ไปทำนะคะ มันจะเป็นบาปติดตัวให้กับตัวเองนะคะ ถ้าใครที่คิดอย่างนี้ก็ขอให้หยุดคิดแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆนะคะ คือก็เหมือน เอฟ ซี ลุงพล ป้าแตนจำได้ไหมคะ ในช่วงที่ลุงกับป้าทะเลาะกันกับสื่อใหญ่นะนะคะ บอกว่าลุงป้าเปิดรับบริจาคนะคะ แล้วมีการโอนเงินไป ยี่สิบเก้า สลึงนะเห็นไหมคะ เขาโอนไปเท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้า สลึงถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะมันนานแล้วเนาะ นั่นค่ะ เพื่อหวังที่จะเล่นงานลุงป้าว่าฉันก็คือคนหนึ่งที่โอนเงินเข้าไปในบัญชีของคุณ เห็นไหมคะ ไม่ต่างกันเลยกับตอนนี้เลยนะคะ ถ้าคุณจะพูดว่าล่อซื้อด้วยการที่จะ สั่งผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้ว อะไรที่ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะวนกลับไปหาตอนที่ลุงมีปัญหากับ สื่อใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ โดยการโอนเข้าไปและบอกว่าตัวเองก็โอนเข้าไปบัญชีบริจาคนะ มันทำให้แบบเราเห็นตัวตนของคนคนนั้นคิดกับลุงยังไงนะคะ คิดกับลุงป้ายังไงนะคะ นี่แหละค่ะ เลยออกมาพูดในส่วนนี้นะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจเจ นะคะ ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องเรื่องพวกนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจ คือมีความเต็มใจที่จะช่วยเหลือลุง จะไม่มีคำพูดที่หลุดปากออกมาแล้วพูดในทำนองแบบเดียวกันกับที่สื่อใหญ่เคยทำกับลุงป้านะคะ เราติดตามลุงป้ามานาน เราเห็นทุกอย่างว่าอะไรคืออะไรนะคะ ไม่อยากให้ เอฟ ซี ลุงป้าที่ติดตามลุงป้าจริงๆ หวังดีกับลุงป้าจริงๆ คิดและทำแบบนั้นนะคะ เพราะเรา ก็ยังหวังดีกับคุณ นะคะ แต่เราจะไม่ไปยุ่งกับคุณ เมื่อคุณคิดที่จะเอาคนที่คุณเคยออกมาพูดมาว่ามาแฉหรือมาด่าทอออกสื่อให้เราที่ติดตามดูเนี่ย รู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นยังไง แถมเขาออกไปก็ยังด่าลุงด่าป้าเสียเสียหายหาย แต่กลับ ยังอยู่ในกลุ่มเขา ก็คือ อุดมการณ์มันต่างกัน เราก็ไม่อยากไปวุ่นวายกับ ตัวของบุคคลบุคคลนั้นนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้คุณคิดในด้านลบ กับยูทูบเบอร์ฝ่ายที่ยังเชียร์และก็สนับสนุนลุงอยู่นะคะ นะคะ ถ้าเราไม่ทำต่อให้ใครพูดยังไงก็แล้วแต่นะคะ จะด่าจะทอยังไงก็แล้วแต่ถ้าเรามีความรักความห่วงใยกับลุงป้าจริง ต่อให้คนบอกคุณว่าหยุดการสนับสนุนเงินลุงป้า หากคุณมีความรักความห่วงใยปรารถนาดีกับลุงป้า ต่อให้คนเป็นแสนคนมาพูดด่าเป่าหูคุณ เมื่อคุณมั่นใจว่าคุณรักลุงรักป้าปรารถนาดีกับเขาอยากจะเห็นเขาว่า ถูกเอเขาเรียกอะไร เรียกร้องความยุติธรรมกลับมาให้ตัวเองให้ได้เหมือนที่คุณมั่นใจว่าลุงป้าไม่ได้ทำคุณจะไม่มีทางเปลี่ยนใจที่จะบอกว่าเลิกสนับสนุนหรือให้สติกเกอร์ เพื่อที่จะไปให้อีกฝั่งหนึ่ง มันจะไม่มีคำนี้หลุดออกมาเลยนะคะ เพราะเรามั่นใจในตัวเราไงคะ ต่อให้ใครจะด่าอะไรก็แล้วแต่คุณก็ จุดยืนของคุณคืออะไรแค่นั้นแหละ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้สนับสนุนว่าคุณต้องให้ให้เยอะให้เยอะให้เยอะมากกว่าคนอื่น มายเลิฟ เจ เจ พูดเสมอว่า เราทำตามกำลังของเราค่ะ อย่าฝืนกำลังของตัวเองนะคะ เรามีสิบยี่สิบเราก็ให้ได้นะคะ ให้ได้ นั่นก็คือน้ำใจจากเราที่เราให้ในสิ่งที่เราติดตามมาให้ลุงป้าว่าเขาไม่ได้ผิด อยากจะช่วยสนับสนุนเงินส่วนนี้ให้เขาไปต่อสู้คดีเพื่อจะหลุดพ้นอีกไม่นาน ทุกคนก็จะได้ฟังคำตัดสินเนาะนะคะ จากที่คาดการกันมาก็คงปีนี้ ถ้าเขาสืบพยานครบทุกปากนะคะ ก็รอดูวันนั้นค่ะ เมื่อเรามั่นใจว่าเราเข้ามาช่วยด้วยความเต็มใจเนี่ย ต่อให้ใครด่าเราแบบไหนนะคะ เราจะไม่ไปโต้ตอบเขาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปด่าหรือไปโต้ตอบเขา มันก็จะไม่มีคำด่านั้นกลับมาหาเราค่ะ เมื่อเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำคำด่าแต่ละคำเขาก็จะไม่ด่าเรา เขาก็จะไม่มาดูถูกเหยียดหยามเรา เพราะว่าเราด่าเขา เขาก็ต้องกลับมาด่าเรา มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำช่วยลุงป้า ถึงจะให้สิบยี่สิบก็คือน้ำใจที่เราให้ลุงป้า แต่เมื่อไหร่ที่บอกว่า ไม่อยากจะช่วยไม่อยากจะให้แล้ว อยากจะไปสนับสนุนฝั่งโน้นแล้วจะเลิกฝั่งนี้แล้ว ก็คือจิตใจของตัวเรานั่นแหละค่ะ ที่ไม่มั่นคงนะคะ ไม่มั่นคง ไม่มั่นใจและก็ไม่มีจุดยืนของตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วโยงไปโยงมาก็มาถึงเรื่องเกี่ยวพันกับผู้หญิง หรือยูทูบเบอร์ที่เป็นผู้หญิงสายลุงป้านี่แหละค่ะ โดยการแซวของลุงป้าเกิดขึ้น ก็เอาเรื่องนี้ไปโยงใยกันมั่วไปหมดเลยตอนนี้ ทางที่ดีนะคะ เรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวนะคะ อย่าโยงกันให้เขาแตกแยกกัน ให้เขามีปัญหาในครอบครัวนะคะ มันมีหลายคนนะคะ ถ้าผู้ชายหรือผู้หญิงไม่มั่นคง ไม่เด็ดเดี่ยวกับครอบครัว เราพูดมากๆ พูดมากๆ พูดประโลมกันไปมาอย่างเงี้ย มันทำให้หวั่นไหวได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ผู้ชายยังไงก็คือมั่นคงมั่นใจไม่เปลี่ยนแปลง แซวเล่น พูดเล่นก็มีเยอะแยะ แต่บางคนผู้ชายพูดเล่นไป คิดว่าพูดเล่นตอนแรก แต่พอมีคนตบเข้าตบเข้า จากที่พูดเล่นมันจะกลายเป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าคนคนนั้นไม่นะไม่หนักแน่นพอเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ว่า ถ้าคนเรานะคะ มายเลิฟเจเจถึงบอกตบมือข้างเดียวยังไงมันก็ไม่ดัง แต่เมื่อมีการตบไปตบมาและตบมือทั้งสองคนขึ้นมาตบกันเนี่ยยังไงมันก็ดัง ก็ไม่อยากเอาเรื่องนี้ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวผู้อื่นเขานะคะ ถ้าเราหยุดได้เราหยุดเถอะค่ะ มันจะเป็นกรรมนะคะ เพราะเราไปยุ่งในครอบครัวของผู้อื่นเขานะคะ เขาจะเป็นยังไงเราดูไปในวันข้างหน้านะคะ เราดูไปในวันข้างหน้า เราจะเห็นเองว่าคนคนนั้นที่เราพูดถึงหรือลุงป้าที่เราพูดถึงเนี่ย เขาเป็นคนยังไง นะคะ คำว่าพูดกันเล่น ทุกคนสามารถพูดเล่นด้วยกันได้นะคะ แต่เมื่อเขาพูดเล่นเราปล่อยผ่าน อย่าไปยุยงหรือให้ ทำให้ครอบครัวเขาบาดหมางกันค่ะนะคะเพราะป้าก็ออกมาพูดทุกคนก็คงรู้และได้ยินแล้วเนาะคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะพูดประมาณนี้แหละค่ะ อย่าเอาเรื่องครอบครัวของผู้อื่นออกมาพูดเล่นนะคะ จริงหรือไม่จริงวันข้างหน้าคุณจะรู้เองค่ะ ครอบครัวของใครใครก็รัก อย่าทำให้เขาต้องลำบากใจและบาดหมางกันนะคะ <coughs> เริ่มไอแล้ว คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ ที พี สกิน บริษัทมนโอมนะคะ <coughs> โอ้ย ไอแล้วแค่นี้ก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ